มาฝึกฟังภาษาอังกฤษจากหนังกันนะครับ วันนี้ผมคัดมาอีก ห้า ประโยคที่จะช่วยฝึกทักษะการฟังของเราให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ให้เราชินกับการออกเสียงแบบเจ้าของภาษานะครับ มาดูว่าเราจะฟังออกหรือเปล่าว่าแต่ละคนเนี่ยพูดว่าอะไรบ้างนะครับ ลองฟังดูนะครับ
Hang on.
อ่าอันนี้เป็นสำเนียงอังกฤษนะครับคำนี้มันจะแปลว่าเดี๋ยวนะ รอก่อนนะ หรือว่าแป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่อะไรอย่างนี้นะครับ ลองฟังซ้ำนะ
Hang on.
ฟังออกหรือยัง รอบสุดท้ายนะ
Hang on.
อ่า เฉลยนะครับ เธอพูดว่า hang on hang on นะครับ hang on ก็สื่อว่ารอแป๊บหนึ่งนะ อ่า hang on ลองฟังซ้ำและพูดตามนะครับ
Hang on.
Hang on อ่ะ ลองฟังจากหนังเรื่องอื่นบ้าง
Hang on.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 
Hang on อันนี้ก็อารมณ์ว่ามีคนมาเคาะประตูนะครับ เราก็บอกว่า hang on เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเปิดให้อย่างนี้นะครับ
Hang on.
Hang on.
Hang on.
Hang on นะครับ ก็บอกว่าแป๊บนึงนะ ใกล้ถึงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
Hang on.
Hang on.
Hang on.
Hang on ก็เวลาคำพูดเนี้ยใช้เวลาคุยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แบบว่าบอกอีกบอกอีกฝั่งหนึ่งว่าแป๊บหนึ่งนะ อย่างนี้นะครับ
Hang on.
Hang on. Hang on.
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 Hang on ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ เขาพูดว่าอะไรนะ
Are you lost? Which way?
Are you lost? Which way? นั่นหลงทางหรือไงเนี่ย ต้องไปทางไหนต่อ เขาก็ตอบว่า
Hang on.
Hang on รอเดี๋ยวนะ รอก่อนนะนะครับ เอาใหม่นะ
Are you lost? Which way?
Are you lost? Which way?
Hang on.
Hang on ต่อมานะครับ ลองฟังนะ
Hang on.
Hang on ก็จะสื่อว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนว่าเราคิดอะไรออกขึ้นมานะครับ
You knew that she was going to end it with me?
อ่า เร็วมากนะ You knew she you knew that she was going to end it with me. เธอรู้อยู่แล้วเหรอว่าเขาจะบอกเลิกกับฉันน่ะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เอาใหม่นะ
Hang on.
Hang on เดี๋ยวก่อนนะ
You knew that she was going to end it with me?
You knew that she was going to end it with me. โอเคนะครับ ต่อมาเป็นการคุยโทรศัพท์นะครับ
Claire, I need your help.
Claire, I need your help. ก็บอกว่า Claire ฉันต้องการให้เธอช่วยนะครับ Claire ก็บอกว่า
Hang on. Izzy, Simon needs me.
เขาก็ตอบไซมอนว่า hang on แป๊บนึงนะ ถือสายรอก่อนนะ แล้วก็บอกกับคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะคือ Izzy นะครับ บอกว่า Simon needs me ฉันต้องไปช่วยไซมอนนะ เอาใหม่นะครับ
Claire, I need your help.
Claire, I need your help.
Hang on. Izzy, Simon needs me.
Hang on บอกกับไซมอนที่ปลายสายนะ แล้วก็บอกกับเพื่อนว่า Izzy Simon needs me แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ
What happened? Hang on, hang on.
What happened? ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนก็คุยสายบอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ Hang on, hang on เอาใหม่นะ
What happened? Hang on, hang on.
What happened? Hang on, hang on แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่างนี้นะครับ
Did you find it or not?
Hang on.
Did you find it or not? นะครับเขาก็ถามมาว่าตกลงว่าเธอหาเจอหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า hang on รอแป๊บหนึ่งนะ
Did you find it or not?
Hang on.
Did you find it or not? แล้วก็ตอบว่า hang on นะครับ ก็บอกให้เขาถือสายรอสักครู่หนึ่งก่อนแบบนี้นะครับ ประโยคต่อมาครับ ไม่ยากเหมือนกันลองตั้งใจฟังนะ ว่าเธอพูดว่าอะไรครับ
Just kidding.
อ่าอ๋อเลยไหมคำนี้มันแปลว่าล้อเล่นนะนะครับ แค่หยอกเล่นเฉยๆ หรือว่าหยอกๆนะ อย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะ
Just kidding.
อ่า ฟังออกหรือยัง รอบสุดท้าย
Just kidding.
เฉลย เธอพูดว่า just kidding ไม่เกี่ยวกับเด็กนะครับ ตรงนี้แปลว่าล้อเล่นนะครับ แค่ล้อเล่นเฉยๆนะครับ just kidding ลองฟังแล้วพูดตามนะ
Just kidding.
Just kidding โอเค อาจจะหนังเรื่องอื่นบ้าง
Just kidding.
Just kidding อ่าล้อเล่นนะ
Just kidding.
Just kidding.
Kidding.
Kidding จะพูดแค่ kidding ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมี just ก็ได้ เพื่อสื่อว่าล้อเล่นนะอย่างเงี้ยอำเล่นเฉยๆนะ
Kidding.
Kidding นะครับตัวอย่างการใช้จริงนะครับ ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
I love indie music too. We should get married.
I love indie music too. We should get married. อ่า ฉันก็ชอบเพลงอินดี้เหมือนกัน เราน่าจะแต่งงานกันนะ
Just kidding.
Just kidding อ่าก็ล้อเล่นนะ ผู้ชายก็ขำแห้งๆเลยนะครับ เอาใหม่นะ
I love indie music too. We should get married.
I love indie music music นะครับ music too. We should get married. We should get married. เราน่าจะแต่งงานกันนะ
Just kidding.
Just kidding ล้อเล่นนะ ต่อมานะครับ ลองฟังผู้หญิงพูด
All in.
No. What?
All in ผู้ชายก็บอกว่า no what all in นะครับ เวลาเล่นการพนันเนี่ยก็แปลว่าเทหมดหน้าตักนะครับ ผู้ชายก็บอกว่า โอ้ไม่นะ อะไรเนี่ยนะครับ ตกใจนะครับ ผู้หญิงก็เลยบอกว่า
Uh, just just kidding. <laughs>
อ่า just just kidding โอ้ยแค่ล้อเล่นนะ ไม่เอาจริงหรอกนะครับ อาจจะเปลี่ยนใจขึ้นมาก็เลยทำเป็นแกล้งขำนะครับ กลบเกลื่อนไปนะครับ เอาใหม่นะ
All in.
No. What?
All in. No what?
Uh, just just kidding. <laughs>
อ่า just just kidding ต่อมานะครับอ่าผู้หญิงพูดว่า
Maybe you should mind your own business.
โอ้ แรงนะครับ Maybe you should mind your own business ก็บอกว่าบางทีคุณไม่ควรจะสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นนะ ก็เฮ้ยทำไมด่าแล้วก็ตบด้วยคำว่า
Just kidding.
Just kidding อ่าเราเล่นขำๆนะ หยอกๆนะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าโกรธจริงหรือเปล่านะครับ แต่คำพูดนี้แรงมากนะครับ เอาใหม่นะ
Maybe you should mind your own business.
Maybe you should mind your own business ก็เป็นคำด่านะครับ ประมาณว่าอย่ามาเสือกหรืออย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นนั่นเองนะครับ อ่า ก็บอกว่า just kidding ก็เป็นการตลกกลบเกลื่อนนะครับ
Just kidding.
Just kidding อ่ะ ต่อมาครับ
Oh no! What?
Oh no what ผู้ชายก็ตกใจนะ เกิดอะไรขึ้น
Just kidding.
Just kidding <laughs> ฮ่าก็แค่หยอกเล่นๆนะครับ หยอกๆนะ เอาใหม่นะ
Oh no! What?
Oh no what
Just kidding.
Just kidding นะครับ ผู้ชายก็ไม่ขำด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ประโยคต่อมาครับ ลองตั้งใจฟังนะครับว่าเขาพูดอะไรนะ
I knew it.
อ่า ไม่ยากใช่ไหมครับ คำนี้มันแปลว่า ฉันว่าแล้วไง ฉันว่าแล้วเชียวนะครับ ลองฟังใหม่นะ
I knew it.
อ่า ฟังออกหรือยังครับ สุดท้าย
I knew it.
เฉลยเขาพูดว่า I knew it เป็นช่องสองของ know นะครับ ถ้าเกิด I know it จะแปลว่าฉันรู้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า I knew it เนี่ย มันจะแปลว่า ฉันว่าแล้ว ฉันเดาไว้แล้วนะครับ คนละความหมายกันนะ ฉันว่าแล้วไง ฉันว่าแล้วเชียวอย่างนี้นะครับ อ่าลองฟังแล้วพูดตามนะ
I knew it.
I knew it.
I knew it. I knew it.
I knew it I knew it อ่า อันนี้ก็ออกแนวโกรธๆนะครับ ว่าแบบ อืม ว่าแล้วไง ว่าแล้ว อย่างนี้นะครับ เจ็บใจนัก
I knew it. I knew it.
I knew it I knew it
I knew it. I knew it. I knew it.
อ่า อันนี้ก็โมโหนะครับ I knew it I knew it
I knew it. I knew it. I knew it.
I knew it I knew it
I knew it.
I knew it ฉันรู้อยู่แล้วแหละแหมอันนี้ก็เป็นการขิงนะ ครับ
I knew it.
I knew it
I knew it! I knew it.
อ่า อันนี้ก็เป็นการดีใจนะ โอ้โล่งเลยว่า โอ้ยว่าแล้วใช่ไหม เห็นไหมล่ะ ฉันทายถูกอะไรอย่างนี้นะ ครับ
I knew it! I knew it.
I knew it I knew it
I knew it. I knew it. Yeah.
I knew it I knew it อันนี้ก็แสดงความดีใจว่า เอ้ย ฉันทายถูกเห็นไหม ฉันว่าแล้ว ฉันเดาถูกอย่างนี้ นะครับ
I knew it. I knew it. Yeah.
I knew it I knew it
I knew it. I knew it. I knew it.
อ่า yes
I knew it. I knew it. I knew it.
I knew it I knew it อ่ะ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ คนนี้เขาบอกว่า
It's it's fake.
it's it's fake มันเป็นของปลอมนะครับ fake เขาก็บอกว่า
I knew it. I knew it.
I knew it I knew it อ่า ก็เหมือนมาเฉลยให้ฟังว่า อืม จริงๆ แล้วเป็นของปลอมนะ
It's it's fake.
It's it's fake ผู้ชายก็บอกว่า
I knew it. I knew it.
I knew it I knew it นะครับ ฉันว่าแล้วเชียว ฉันว่าแล้วไงนะครับ ก็เดาถูกนั่นเองนะ ต่อมาครับ ลองฟังน้องนะ
You don't want to work on my game, do you?
No.
อ่า You don't wanna work on my game, do you? คุณไม่อยากทำไม่ได้อยากช่วยฉันทำเกมหรอกใช่ไหมนะครับ ก็ตอบว่าผู้ชายก็บอกว่า no ก็เป็นการ confirm นะครับ no ตัวนี้แปลว่าใช่นะ ใช่ ฉันไม่ได้อยากช่วย ฉันไม่ได้อยากทำนะครับ โอเคนะ นี่ก็บอกว่า
I knew it.
I knew it ฉันก็ว่าอยู่แล้วนะครับ ฉันก็เดาไม่ผิดหรอกอะไรอย่างนี้นะ เอาใหม่นะ
You don't want to work on my game, do you?
No.
You don't want to work on my game, do you? No.
I knew it.
I knew it. อ่ะลองฟังคนนี้นะครับ
All right, I believe you.
Alright, I believe you. ก็ได้ ฉันเชื่อนาย
I knew it! I knew it!
I knew it I knew it หืมก็สะใจมากนะครับ ฉันว่าแล้วไง ฉันว่าแล้วนะครับ เอาใหม่นะ
All right, I believe you.
Alright, I believe you.
I knew it! I knew it!
I knew it I knew it โห สะใจมากนะ อ่ะ ประโยคต่อมาครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ ลองฟังนะว่าเขาพูดอะไร
Be my guest.
อ่า ฟังออกไหม คำนี้มันจะแปลว่า เชิญเลย ตามสบายเลย งั้นก็เชิญเลย อันนี้ก็เป็นคำท้าทายนะครับ งั้นก็เชิญเลย งั้นก็ลองดูซิ อย่างนี้นะ
Be my guest.
อ่า ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้ายนะ
Be my guest.
เฉลยนะ เขาพูดว่า be my guest be my guest be my guest นะครับ อ่าลองฟังแล้วพูดตามนะ
Be my guest.
Be my guest อ่ะ จากหนังเรื่องอื่นบ้าง
Be my guest.
อ่า be my guest อันนี้ก็ผู้หญิงอ่ะชูมือให้แล้วก็บอกว่า be my guest นะครับ ก็เป็นการอ่อยนะครับ บอกว่าอ่าเชิญเลยค่ะ ให้ผู้ชายเนี่ยพาเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
Be my guest.
อ่า be my guest โอเค
Be my guest.
Be my guest ก็เชิญเลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับ
Be my guest.
Be my guest.
So, be my guest.
อันนี้จะเป็นสำเนียง Irish นะครับ So be my guest ก็แบบว่าอ่ะเชิญตามสบายเลยนะครับ ดูให้เต็มที่
So, be my guest.
So be my guest.
Be my guest.
Be my guest อันนี้ก็เป็นการท้าทายนะครับ เออ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเลย ก็ทำเลยนะ ครับ
Be my guest.
Be my guest สำเนียงน้ำเสียงก็จะไม่พอใจนะ
Be my guest.
Be my guest อ่า ก็เป็นการพูดนิ่มๆ แต่ว่าท้าทายว่า อืม ก็ลองดูสินะครับ นี่ก็ทำหน้าเซ็งนะครับ
Be my guest.
Be my guest.
Be my guest.
นี่ท้าทายนะ Be my guest ก็ลองดูซิ ก็เชิญสิ
Be my guest.
Be my guest โอเค ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาถามว่า
Mind if I sit down?
Mind if I sit down นะครับ ย่อมาจาก would you mind หรือว่า do you mind นะครับ ก็ย่อเป็น mind if I sit down ขอนั่งด้วยคนได้ไหมนะครับ ผู้หญิงก็ตอบว่า
Oh, please be my guest.
Oh, please be my guest นะครับ โอ้ เชิญเลยตามสบายนะครับ เอาใหม่นะ
Mind if I sit down?
Mind if I sit down?
Oh, please be my guest.
Oh, please be my guest นะครับ ต่อมานะครับ ลองฟัง
So, if you want to stop me,
So if you wanna stop me ก็ถ้าอยากหยุดฉันล่ะนะ
be my guest.
Be my guest เอาสิ ก็เชิญเลย ลองดูเลย อย่างนี้นะครับ ท้าทายนะ เอาใหม่
So, if you want to stop me,
So if you wanna stop me,
be my guest.
be my guest. ต่อมาครับ
These shoes. Can I take them?
These shoes, can I take them? รองเท้าคู่นี้ผมขอได้ไหม
Be my guest.
Be my guest ก็เป็นการอนุญาตนะครับว่าเอาไปเลย เอาไปสินะครับ เอาใหม่นะ
These shoes. Can I take them?
These shoes, can I take them?
Be my guest.
Be my guest เอาไปเลยนะครับ ประมาณนั้น ตัวอย่างต่อมานะครับ
You want him. Be my guest.
อ่า You want him เธออยากได้เขานักใช่ไหม Be my guest งั้นก็เชิญเลยงั้นก็เอาไปเลยนะครับ ก็เต็มใจยกให้ไปเลยนะครับ เอาใหม่นะ
You want him. Be my guest.
You want him. Be my guest. ต่อมาครับฝั่งนี้ บ้าง
Do you mind if we look around?
Uh, be my guest.
Do you mind if I look around? Be my guest จะขอเดินดูรอบๆได้ไหมนะครับ เชิญตามสบายเลยนะครับ เอาใหม่นะ
Do you mind if we look around?
Uh, be my guest.
You mind if I look around? Be my guest นะครับ มาถึงประโยคสุดท้ายนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะ แต่ว่าค่อนข้างเจอบ่อยในหนังนะครับ ในชีวิตจริง ใครฟังออกเก่งมากนะครับ ใครฟังไม่ออกก็เป็นการเรียนรู้ประโยคใหม่ๆไปนะ ลองฟังดู
How are you holding up, Judy?
อ่า ฟังออกไหมครับ คำนี้มันจะเป็นการถามว่าเป็นไงบ้าง ยังไหวอยู่ไหม ยังโอเคอยู่ไหมนะ ลองฟังซ้ำ
How are you holding up, Judy?
ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้ายนะ
How are you holding up, Judy?
อ่า เธอถามว่า How are you holding up, Judy? Judy ก็เป็นชื่อคนนะครับ How are you holding up, Judy? ลองฟังซ้ำและพูดตามนะ
How are you holding up, Judy?
How are you holding up, Judy? ที่ผมใส่สีม่วงไว้เนี่ย เพราะว่าบางทีแล้วเขาก็ตัดออกไปนะครับ จะเป็น how you holding up ใช้ตัด R ไปนะครับ how you holding up หรือว่าตัด L ไป เอ้ยตัด D ไปนะครับ เป็น how you holding up อ่า หรือว่าจัดจัด G นะครับ how are you holding holding เป็นตัว N นะครับ แล้วก็ up holding up holding up อ่า แล้วแต่มันมีหลายแบบมากนะครับ ลองตั้งใจฟังดูนะ
How are you holding up?
How you holding up?
How are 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 you holding up?
อ่าอันนี้ไม่มีเสียงดีนะครับ How are you holding up?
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 But, uh, how are you holding up?
อันนี้ก็พูดชัดๆนะ How are you holding up?
But, uh, how are you holding up?
How are you holding up?
Hey, how are you holding up?
อ่าอันนี้ก็จะพูดเร็วขึ้นนะครับ Hey, how you holding up? Hey ไม่มี R นะครับ Hey, how you holding up?
Hey, how are you holding up?
How you holding up?
How are you holding up?
How you holding up?
How are you holding up?
How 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 you holding up? อ่ะตัวอย่างการใช้จริงมากนะครับ ลองฟังอันนี้ก่อนนะ
How are you holding up?
How are you holding up?
Oh, I'm holding up.
Oh, I'm holding up. ประโยคนี้นะครับ ไม่ใช่ถามแค่ว่า how are you นะครับ เป็นประโยคที่ใช้ถามเวลาที่คนคนนั้นเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่แย่ๆมานะครับ เป็นการถามว่าเป็นยังไงบ้างยังไหวไหมยังโอเคไหมนะครับ ไม่ใช่แค่ถามว่าสบายดีไหมนะ เป็นการถามที่มากกว่านั้นนะครับ ห่วงใยว่าสิ่งที่คนเจออยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่คุณเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะครับ ก็บอกว่าโอ้ผมยังไหวอยู่ I'm holding up มาฟังใหม่นะครับ
How are you holding up?
How are you holding up?
Oh, I'm holding up.
Oh, I'm holding up. ผมยังไหวอยู่นะครับอ่าลองฟัง
How are you holding up?
How are you holding up?
I'm doing my best.
I'm doing my best นะครับ ก็ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ อย่างนี้นะ
How are you holding up?
How are you holding up?
I'm doing my best.
I'm doing my best. ต่อมาฟังคุณหมอนะครับ
How are you holding up?
How you holding up? สังเกตว่าคำถามเนี่ย อย่างที่บอกมันจะใช้ถามคนที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆอยู่นะครับ แบบคนเนี้ยกำลังเฝ้าไข้ลูกอยู่นะครับ ก็อารมณ์แบบเครียดนะ คุณยังไหวอยู่ไหม How you holding up?
Megan, maybe you should take a break.
Megan maybe you should take a break. Megan บางทีคุณน่าจะหาเวลาพักสักหน่อยนะ ฟังใหม่นะครับ
How are you holding up?
How you holding up?
Megan, maybe you should take a break.
Megan, maybe you should take a break. ต่อมาลองฟังฝั่งนี้นะครับ
How you holding up?
Oh, I'm just fine.
อ่าเขาก็ถามว่า how you holding up ก็ถามว่ายังไหวอยู่ไหมเนี่ย เขาก็ตอบว่า oh I'm just fine นะครับ ตอบว่า fine แต่ว่าสภาพนี้ไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ เอาใหม่นะ
How you holding up?
Oh, I'm just fine.
How you holding up? Oh I'm just fine <laughs> อยากนอนมากทีเดียวนะ โอเค ฝั่งนี้บ้างครับ
How are you holding up? Fine.
อ่า How you holding up? เธอเป็นไงบ้างเนี่ย Fine ก็สบายดีอ่าทำน้ำเสียงนะ
How are you holding up? Fine.
How you holding up? Fine ต่อมาลองฟังผู้หญิงคนนี้นะครับ
How you holding up?
Not good. You?
อ่าผู้หญิงก็ถามว่า how you holding up? นายเป็นไงบ้าง ผู้ชายก็บอกว่า not good. You? ก็คือโอ้ไม่ดีเลยแล้วเธอล่ะ ผู้หญิงก็ส่ายหัวก็สื่อว่าก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ลองฟังใหม่นะ
How you holding up?
Not good. You?
อ่า how you holding up? Not good. You? นะครับอ่ะฝั่งนี้บ้าง
How you holding up?
Better.
อ่า how you holding up? เธอเป็นไงบ้างเขาก็ตอบว่า better ก็ดีขึ้นนะ อ่า เอาใหม่นะ
How you holding up?
Better.
How you holding up? Better ก็ดีขึ้นนะ สรุปนะครับวันนี้คำแรกคือ hang on hang on เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าแป๊บหนึ่งนะ just kidding หรือว่า kidding เฉยๆก็ได้นะครับ แปลว่าล้อเล่นนะนะครับหยอกๆขำๆนะ I knew it ไม่ใช่ I know it นะครับ I knew it แปลว่าฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้วเชียวอย่างนี้นะ ต่อมาครับ be my guest be my guest เชิญเลยตามสบายหรือว่าเอาซี่ลองดูซี่นะครับ เป็นการท้าทายก็ได้เหมือนกันนะ สุดท้ายครับ how are you holding up หรือว่า how you holding up นะครับ how you holding up ได้หมดนะครับ เป็นการถามคนที่กำลังเจอเรื่องหนักๆอยู่ว่าเป็นไงบ้างยังไหวอยู่ไหมหรือเปล่านั่นเองนะครับ ดูจบแล้วขอช่วยพิมพ์คำว่า I knew it และค่าคำแปลลงในช่องคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ I knew it แปลว่าอะไรครับ ลองพิมพ์มาตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสมัครสมาชิกนะครับ ถือเป็นการจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับช่องของเราแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่โดเนทมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนให้เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็พูดใช้ฟังเขียนอ่านได้อย่างมั่นใจนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ